วันนี้มา เขาชื่อน้องๆชื่อ
ชื่ออะไรนะ
บ้าน ตระกูล
ตระกูลชาสี
ชาสี่มีสี่ชาคือมีน้องชาลีข้างหน้าเลยค่ะ
่ ชาลี
ชาลีชาไข่มุกชานมและชามะนาว
อ๋อ
<laughs> วันนี้ FC มาเยี่ยมเจ้าหนู
ชาลี
หนูชาทั้งสี่ FC มาเยี่ยมนะคะ
เดี๋ยวนะ
จ้า ฮัลโหลหนู FC มาเยี่ยมนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
นี่มันนี่
เอาตรงไหน
นี่ถ้วยสิกัน
อ๋อ วันนี้กินนักเดี๋ยวเหลือ
เฮ้ย แมวเลีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แมวเลียลูก
กินอะไรลูก
ที่มีจมูกดำๆนั่นคือเขามีหนวดนั่นคือชื่อชาลีค่ะ
อ๋อ
ชาลีตัวที่สองลงมานั้นชาไข่มุก ตัวที่สามคือชานมอันนั้นคือชามะนาว
อืม อ๋อนี่กี่วันนี่ค่ะกี่เดือนเนี่ย
อันนี้ได้ 1 เดือนพอดี1 เดือนอายุ1 เดือนครับ
อ๋อ
วันนี้น้องชาสี่ชาชาลีชานมชามะนาวชาไข่มุก
หลวงปู่จำชื่อได้หมดเนาะ
ใช่
มี FC มาเยี่ยมให้อาหารน้องๆด้วยโอ้ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย
พอละ โอเค
ดีใจจังเลยค่ะ ครับ
อืม
แ
มาตรงนี้มาตรงนี้
ครับเจ้าเมียวเหมียวเจ้าเมียวเหมียวมี FC มาเยี่ยมนะคะ
ล้วแม่มัน แล้วแม่มันจะเอามาตัวไหน
FC มาให้อาหารน้องๆได้กินอาหารกัน
แต่มันป้อนกินว่ะ
อืม นี่ไงมาตรงนี้สิ ยัง ได้เดือน
เขาเกิด
อ๋อ
วันที่
จ้า
4 พฤษภา นั่นคุณแม่เขาคุณแม่ชื่อจำปี
อ๋อจำป
คุณแม่ชื่อจำป
ีจ๋าออกมามาออกมา
ี คุณแม่ชื่อจำปีน้องน้องทั้งสี่คือชาลีชาไข่มุกชานมชามะนาว
อ๋ออยู่บ้าน ทีแรกแม่ก็นึกว่า
<laughs> บ้านเขาเพิ่งจะบริจาคมาให้ใหม่ได้อยู่ได้เพิ่งอยู่ได้3 วันเนี้ย3 วัน
อื ม
แต่ก่อนนี้อยู่บนศาลากุฏินู่นพอดีแม่เขาเห็นบ้านใหม่เขาเลยพาลูกเขามาอยู่ด้วยเพราะว่าเขาต้องการความอิสระส่วนตัวเขาหรือเปล่า
ใช่ที่นอนตรงนู้นเนาะ
ใช่ใช่ตอนนั้นนอนบนนั้นครับ ครับวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ FC ผู้ใจบุญผู้มีเมตตาต่อน้องๆแมวได้มาเยี่ยมน้องๆแมวถึง พุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอเชียงใหม่จังหวัดลำปาง ได้ให้อาหารกับน้องๆแมว น้องๆแมวก็ขอบคุณไม่ได้หลวงปู่ก็ขอบคุณให้แทน ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลนี้จง อำนวยอวยชัยให้ FC มีความสุขความเจริญ สมปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ุสาธุจ้า
เดี๋ยวเรามาอีกสองเดือน
ตัวไหนตัวไหนเขาเด็ก
ครับมาเยี่ยมอีกบ้านหนึ่งค่ะวันนี้มาเยี่ยมบ้านข้าว ตระกูลสามข้าวสาม มี หนูข้าวหอม หนูข้าวเหนียวหนูข้าวเจ้าค่ะ หนูข้าวหอมหนูข้าวเจ้าหนูข้าวเหนียวกำลังกินอาหาร จาก FC นำมาเลี้ยงให้กินใหญ่เลยค่ะ
อะไร อย่าเพิ่งตีกันดิ เขาให้กินลูกเขาให้กินอ่ะตรงนี้ไม่กินเลย
ครับวันนี้หลวงปู่กลับมาก็รีบนำคลิป น้องๆเหมียวให้กับ FC ได้ดูกันนะครับเนื่องจากเมื่อเช้า ได้ลงไปแล้วหลังจากลงไปแล้วก็ ไปรับนิมนต์รับกิจนิมนต์ที่บนดอย บนดอยเขามีการ พิธีสรงน้ำรอยพระพุทธบาทสี่รอย ก็ไปรับนิมนต์กับคณะสงฆ์ ก็ทำคลิปมาให้ดูเหมือนกันเดี๋ยวจะลงให้ดูจากคลิปของน้องๆแมวนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญ กับ FC ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาต่อน้องๆแมวมาโดยตลอดมาและตลอดไป วันไหนที่ไม่เห็นหน้าน้องๆแมวก็มี FC โทรมาถามเหมือนกันว่าหลวงปู่ทำไมไม่เห็นคลิปลงเลยหลวงปู่ไปไหน ครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ ลงให้ทุกคนได้ดูกันก็ขออนุโมทนาขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุ